สวัสดีครับพบกับอั๋นท่อรถไถซิ่งเหมือนเดิมพี่น้อง สายซิ่งสายดันสายแรงทั่วไทยจัดไปครับพี่น้อง FC ช่างโอมเหมือนเดิมครับ ส่งงานเหมือนเดิมครับ อำเภอธวัชบุรีครับใกล้ๆตัวเมืองร้อยเอ็ดครับวันนี้ L5018 นะครับตัวนี้ ตัวนี้ L5018 ครับ ชุดยอดฮิตชุดยอดฮิตเหมือนเดิม ชุดคอพัก สายลั่นกลางคอพักนะครับตัวนี้ ดูรอยเชื่อมรอยต่อครับ เนียนๆเลย เหมือนเดิมครับน็อต4ตัวเหมือนเดิมครับเนี่ยตัวนี้มาเป็น น็อต4ตัวเหมือนเดิมครับ ก่อนจะคลายต้องใช้น้ำยาครับหล่อลื่นนิดนึงนะครับ
สู้นะครับ
เป็น4ตัวครับใส่ได้จริงครับ ตัวนี้ L5018 ครับ ใส่ได้หมดเลยตระกูล L Series ชุดค้ำซิ่งอะไรแต่งซิ่งครับชุดท่อซิ่งครับ สนใจก็ทักได้เลยที่ เพจอั๋นท่อรถไถซิ่งครับ หน้าแปลนก็จะเป็น น็อต4ตัวเหมือนเดิมครับประเก็นรองตัวเดิมนะครับเนี่ย ตัวเดิมเลย ไว้ที่เดิมครับ
Okay.
ก่อนอื่นก็ฝากช่องทางในการสั่งซื้อครับสำหรับค่ายอั๋นท่อรถไถซิ่งครับ โทรสายตรงได้เลยครับ 0634566452 ครับ หรือกดเข้าไปสั่งซื้อได้ในแอป Lazada Shopee ได้เลยนะครับ กดเข้าไปสั่งซื้อยืนยันคำสั่งซื้อได้เลยครับผม L5018 L Series ครับ คูณ L ช่วงนี้ก็ลงนาปีนะครับ ช่วงนาปีครับช่วงนี้ บางพื้นที่ก็เลยกำลังเริ่ม เก็บเกี่ยวนาปังครับเก็บเกี่ยวข้าวนาปังครับก็จะเริ่มนาปีต่อทันทีเลยนะครับ สายซิ่งทั่วไทยต้องจัดครับชุด ค้ำซิ่งชุดต่อท่อเดิมฮะ ชุดลั่นทุ่งชุด ลั่นคอพักฮะ สั่งเข้ามาได้เลยครับ ชุดแต่งค้ำหลังคาได้หมดเลยครับพี่น้องสายซิ่งสายดันสายแรงทั่วไทย ต้องจัดครับ ตัวนี้ก็ใส่เป็น คอพักไส้เกลียวครับ เหมือนเดิม เป็นหนาๆครับดูนะครับเป็นหนาๆเหลือๆไปเลยครับนี่ น็อตก็ขันเข้าเหมือนเดิมครับ4ตัวนะครับ คอมีพักไส้เกลียวครับ จะเสริมความแข็งแรงด้วยนะครับตัวนี้ ดู แน่นๆครับ ถ่ายให้ละเอียดเลยครับชัดๆกันไปเลยสำหรับสายซิ่งทั่วไทย หน้าแปลนก็เหลือๆหนาๆไปเลย3 มิลครับ ขันเข้าที่เดิมแน่นๆเลยนะครับ ให้ตึงมือไปเลย สายซิ่งทั่วไทยต้องจัดครับช่วงนี้ ลงนาปีครับ ปั่นนาตมไถนาตมครับโซนทวัดบุรีครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอทวัดบุรี ส่งงานเหมือนเดิมเช่นเคย ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook นะครับกับช่องอั๋นท่อรถไถซิ่ง by อเล็กท่อซิ่งหรือฝากกดติดตามในช่อง YouTube อั๋นท่อรถไถซิ่งด้วยนะครับพี่น้อง สายซิ่งสายรันสายแรงทั่วไทย หรือพี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวสวนครับที่ ใช้บริการค่ายอั๋นท่อรถไถซิ่งครับ ใส่ได้จริงครับใคร ที่ประกอบแล้วใส่ไม่ถูกต้องก็เข้าไปดูในช่อง YouTube เลยครับกับอั๋นท่อรถไถซิ่งครับแนะนำให้ หลายๆคลิปครับมีทั้งค้ำซิ่งชุดท่อซิ่งครับ วิธีใส่ มีแนะนำให้ละเอียดไปเลยครับไม่มีหมกเม็ดครับสายซิ่งทั่วไทยเราสำหรับค่ายอั๋นท่อรถไถซิ่งนะครับ L Series ครับ L5018 ครับ SP ก็ใส่ได้ครับ Special ครับใส่ได้หมดนะครับ ให้ตึงมือเลยนะครับนี่ ช่างโอมจัดไป วันนี้ ส่งงานหลายพื้นที่ครับวันนี้ครับ ก็เข้าไปดูคลิปได้เลยนะครับที่ YouTube อั๋นท่อรถไถซิ่ง by อเล็กท่อซิ่งนะครับ ประกอบง่ายๆครับ ประกอบได้เองที่บ้านเลยครับเวลาส่งให้ส่งบริการส่งให้ฟรีครับ ถ้าพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับออกจากตัวเมืองร้อยเอ็ดก็60 กิโลเมตรครับส่งให้ฟรีพร้อมติดตั้งนะครับ พร้อมติดตั้งให้ฟรีเลย ไม่เกิน60 กิโลเมตรนะครับ นี่ก็ใส่ฝาครอบข้างครับเหมือนเดิม เหมือนทุกๆคลิปนะฮะ ใส่ง่าย ก็ออกตรงช่องเดิมเลยครับนี่ ฝาครอบข้างเราก็ออกที่เดิมเลย สนใจก็โทรมาได้เลยครับ 0634566452 นะครับ ใส่ฝาครอบข้างให้เสร็จนะครับ ก็ถือว่าเสร็จครับเนี่ย ใส่ฝาครอบข้างด้านข้างนี้ก็ออกช่องเดิมนะครับรู ตัวคอท่อแบบนี้พักไส้เกลียวนะครับ ดูรอยเชื่อมครับตัวนี้ตัวคอพักนี่เป็นสเตนเลสนะครับ ดูรอยเชื่อมรอยต่อครับ เชื่อมเนียนๆสวยๆไปเลย ให้ดูอย่างละเอียดไปเลยครับ ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับดูอย่างละเอียดไปเลยพี่น้อง FC อั๋นท่อรถไถซิ่งเรา รอยต่อครับเห็นชัดๆไปเลย กดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยครับพี่น้อง FC ในแอป Lazada Shopee ครับกดคำสั่งซื้อได้เลย ทีนี้ก็ใส่ปลายท่อครับตัวนี้เป็นปลาย 2.5 นิ้วนะครับ ครับ ตัวนี้เป็นปลาย 2.5 นิ้วครับส่วนมากก็ไม่เกิน 2.5 นิ้วสวยๆครับดูคอคอดครับเนี่ย คอดสวยๆเลยรอยเชื่อมรอยต่อนะครับ หันไปฝั่งไหนก็ได้ครับ180 องศาครับ แล้วแต่เราเลือกครับตัวนี้จะมีน็อตยึดนะครับ น็อตยึดครับ ค่ายอั๋นท่อรถไถซิ่งก็ต้องมีตีแบนให้อย่างดีครับเป็นแผ่นเพจสเตนเลสนะครับนี่ ตีแบนอั๋นท่อรถไถซิ่งให้เลย สวยๆครับดูรอยการไดสีเนียนๆเกรดพรีเมียมครับ เข้มครับ สีสันต้องเข้มสดใสครับไม่ซีดจางครับ สีเข้มๆไปเลย L ตระกูล L Series L 5018 L 5018 SP ใส่ได้หมดครับ สำหรับ L Series นะครับ ถ้าท้ายคลิปเราฟังเสียงดูครับเดี๋ยวช่างโอมครับจัดให้ FC ช่างโอมครับนี่ ฟังเสียงดูนะครับ สวยๆเลยครับ แน่นตุ้มครับแน่นตุ้ม ครับ ของว่าว ดีครับดี รถของไทย จากค่ายอั๋นท่อรถไถซิ่งครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับอั๋นท่อรถไถซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ
โคตรแรง